สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นได้ให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีผู้นำของอินเดียที่ทำเนียบในกรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนซึ่งนับเป็นการเดินทางเยือนยูเครนอย่างเป็นทางการครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของผู้นำที่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอินเดียนะครับนเรนทราโมดีกล่าวว่าความขัดแย้งไม่สามารถคลี่คลายได้ด้วยการสู้รบในสมรภูมิรบและอินเดียนั้นสนับสนุนเรื่องของการเจรจาและการขับเคลื่อนตามกระบวนการทูตเพื่อฟื้นฟูสันติภาพและเสถียรภาพให้กลับคืนโดยเร็วที่สุดและรัฐบาลอินเดียนั้นจะให้การสนับสนุนด้านมนุษยธรรมกับยูเครนแต่ยังไม่มีความชัดเจนว่าทางด้านนเรนทราโมดีนั้นจะเคลื่อนไหวอย่างไรในฐานะผู้ไกล่เกลี่ยหรือว่าคนกลางในการเจรจาเรื่องนี้ทั้งนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าอินเดียเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับทางด้านรัสเซียโดยนเรนทราโมดีพบหารือกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียที่กรุงมอสโกเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาหลังจากที่ปูตินนั้นเดินทางเยือนกรุงนิวเดลีเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้อินเดียไม่เคยประณามรัสเซียอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่สงครามในยูเครนปะทุขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และงดออกเสียงบนเวทีประชุมสมัชชาสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น จี เอ ในญัตติที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียและยูเครนขณะที่รัสเซียยังคงเป็นประเทศผู้ส่งออกอาวุธและน้ำมันรายใหญ่ให้กับอินเดียในปัจจุบันนี้ อย่างไรก็ตามนเรนทราโมดีแสดงความวิตกกังวลกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินระหว่างการเดินทางเยือนเมื่อเดือนกรกฎาคมเกี่ยวกับอินเดียซึ่งถูกชักนำไปในทางที่ผิดให้เข้าร่วมสงครามในยูเครนด้วยการสู้รบให้กับกองทัพรัสเซียซึ่งส่งผลให้พลเมืองอินเดียเสียชีวิตในสมรภูมิรบอย่างน้อยสี่รายด้วยกันด้านผู้นำรัสเซียก็ให้คำมั่นสัญญาว่าจะมีการปลดประจำการทหารอินเดียให้เร็วที่สุดสำหรับพลเมืองอินเดียที่ยังเหลืออยู่ซึ่งยังไม่มีการระบุจำนวนอย่างชัดเจนแต่รัฐบาลของอินเดียประเมินว่าปัจจุบันนี้มีพลเมืองของอินเดียที่มาร่วมรบกับทางด้านกองทัพรัสเซียราวๆ สามสิบห้าถึงห้าสิบ คนจากจำนวนดังกล่าวมีสิบคนที่เดินทางกลับอินเดียแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับหลังจากที่นเรนทราโมดีได้ตัดสินใจเดินทางไปเยือนยูเครนนะครับและก็มีการพูดคุยกันและก็สิ่งสำคัญนั้นก็คือพยายามที่จะเน้นย้ำกับผู้นำยูเครนว่าความขัดแย้งกับรัสเซียนั้นจะต้องหาทางคลี่คลายด้วยการเจรจาเท่านั้นการสู้รบในสมรภูมิรบจะไม่ทำให้สันติภาพนั้นเกิดขึ้นได้นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ช่อง THA Internews นั้นก่อติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ